โลกใหม่ บ้านหลังใหม่ คุณกับผมอาจไม่คุ้นเคย แต่เราเหล่า StarSeeds ก็ได้เลือกมาเกิดที่นี่ ด้วยภารกิจ ที่แตกต่างกันเมื่อสิ้นสุดภารกิจ เราก็จะเดินทางกลับบ้าน ดวงดาวของแต่ละกายในเผ่าพันธุ์นั้นๆ ที่จากมาอันแสนไกล อยากรู้คุณมาจากไหน แอดไลน์มาที่ ไอ ดี เอ โอ โอ ดี สองห้าศูนย์หกห้าสามหก แอดมิน หมออู๊ด อี เอส พี พี่ชัยชาญธีรประวัติ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม เก้า สอง เก้า หก สี่ หมออู๊ด อี เอส พี ผู้ถือมิติแสงอนันตจักรวาล ห้า ดี โลกใหม่ บ้านหลังใหม่ คุณกับผมอาจไม่คุ้นเคย แต่เราเหล่า StarSeeds ก็ได้เลือกมาเกิดที่นี่ ด้วยภารกิจ ที่แตกต่างกันเมื่อสิ้นสุดภารกิจ เราก็จะเดินทางกลับบ้าน ดวงดาวของแต่ละกายในเผ่าพันธุ์นั้นๆ ที่จากมาอันแสนไกล อยากรู้คุณมาจากไหน แอดไลน์มาที่ ไอ ดี เอ โอ โอ ดี สองห้าศูนย์หกห้าสามหก แอดมิน หมออู๊ด อี เอส พี พี่ชัยชาญธีรประวัติ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม เก้า สอง เก้า หก สี่ หมออู๊ด อี เอส พี ผู้ถือมิติแสงอนันตจักรวาล ห้า ดี โลกใหม่ บ้านหลังใหม่ คุณกับผมอาจไม่คุ้นเคย แต่เราเหล่า StarSeeds ก็ได้เลือกมาเกิดที่นี่ ด้วยภารกิจ ที่แตกต่างกันเมื่อสิ้นสุดภารกิจ เราก็จะเดินทางกลับบ้าน ดวงดาวของแต่ละกายในเผ่าพันธุ์นั้นๆ ที่จากมาอันแสนไกล อยากรู้คุณมาจากไหน แอดไลน์มาที่ ไอ ดี เอ โอ โอ ดี สองห้าศูนย์หกห้าสามหก แอดมิน หมออู๊ด อี เอส พี พี่ชัยชาญธีรประวัติ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม เก้า สอง เก้า หก สี่ หมออู๊ด อี เอส พี ผู้ถือมิติแสงอนันตจักรวาล ห้า ดี โลกใหม่ บ้านหลังใหม่ คุณกับผมอาจไม่คุ้นเคย แต่เราเหล่า StarSeeds ก็ได้เลือกมาเกิดที่นี่ ด้วยภารกิจ ที่แตกต่างกันเมื่อสิ้นสุดภารกิจ เราก็จะเดินทางกลับบ้าน ดวงดาวของแต่ละกายในเผ่าพันธุ์นั้นๆ ที่จากมาอันแสนไกล อยากรู้คุณมาจากไหน แอดไลน์มาที่ ไอ ดี เอ โอ โอ ดี สองห้าศูนย์หกห้าสามหก แอดมิน หมออู๊ด อี เอส พี พี่ชัยชาญธีรประวัติ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม เก้า สอง เก้า หก สี่ หมออู๊ด อี เอส พี ผู้ถือมิติแสงอนันตจักรวาล ห้า ดี โลกใหม่ บ้านหลังใหม่ คุณกับผมอาจไม่คุ้นเคย แต่เราเหล่า StarSeeds ก็ได้เลือกมาเกิดที่นี่ ด้วยภารกิจ ที่แตกต่างกันเมื่อสิ้นสุดภารกิจ เราก็จะเดินทางกลับบ้าน ดวงดาวของแต่ละกายในเผ่าพันธุ์นั้นๆ ที่จากมาอันแสนไกล อยากรู้คุณมาจากไหน แอดไลน์มาที่ ไอ ดี เอ โอ โอ ดี สองห้าศูนย์หกห้าสามหก แอดมิน หมออู๊ด อี เอส พี พี่ชัยชาญธีรประวัติ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม เก้า สอง เก้า หก สี่